เป็นวันที่สามของกิจกรรมทาง DEVONTE นะครับ ที่เป็น ผู้สนับสนุนหลักของเวทีประกวด Mister International Thailand ปีนี้นะครับ ก็กิจกรรมของเราวันนี้ก็สนุกมากครับ เพราะว่าเป็นคลาส acting ก็ได้เห็นน้องๆแต่ละทีมเนี่ยมีดึงศักยภาพออกมา ก็ขอบคุณมาสเตอร์ทุกคนตรงนี้ด้วยนะครับ ที่ดึงศักยภาพน้องๆออกมาได้เยอะขนาดนี้ ไม่ใช่แค่วันนี้นะครับ วันก่อนหน้านี้อีกสองวันก็ด้วยครับ เป็นการเดินแบบแล้วก็การถ่ายภาพนิ่ง ก็กิจกรรมของเราก็ น่าจะจบลงไปแล้ว แต่เดี๋ยวการประกวดยังไม่จบนะครับ ก็ฝากติดตามกันต่อด้วยนะครับ
อืมคุณเห็นแล้วว่ามีใครมีแววบ้างที่จะเป็นได้
แววเหรอฮะใครที่ฉายแววออกมาใช่ไหมผมผมมีเล็งๆไว้แล้ว ก็ได้คุย
ทีมไหนทีมไหน
ทีมนี้หรือเปล่าทีมนี้หรือเปล่า
ทีมไหน
ต้องบอกว่าทุกทีมมีตัวเต็ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขากระจายเด็กยังไงให้ให้ได้ดีแบบนี้คือว่าไม่ได้ไปกองหนักตรงทีมไหนทีมใดทีมหนึ่ง นะครับ ก็คุยกับทางทีมของเราคุยกับ พี่โขมคุยกับใครต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็เล็งๆไว้ละบางคน ก็เห็นแววครับเห็นแววว่าจะเป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดที่ฟิลิปปินส์ปีนี้ได้
ว้าว
ครับ
แล้วสเปคคอนเซ็ปต์หรือว่าแบบ แบบไหนถึงจะแบบต้องต้องถูกใจ
ถูกใจ
ถูกใจผมแล้วครับ
ถูกใจผมด้วย
ถูกใจเวที
ถูกใจ
ถูกใจเวที
ถูกใจผมหมายถึงว่าถูกใจ DEVONTE
อ่า
เพราะว่าเวทีปีนี้เราจะมีแบ่งรางวัลก็คือ นอกจากรางวัลที่หนึ่งผู้ชนะที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทยเป็น Mister Inter แล้วเนี่ยก็ยังมีรางวัล DEVONTE Men อีกเป็นรางวัลพิเศษของ DEVONTE นะครับอันนี้ก็เราแบ่งเลือกนะไม่ใช่ว่าคนเดียวกันจะได้นะครับก็ ถ้าเกิดถูกใจในสไตล์ DEVONTE ก็คงจะเป็น คอนเซปต์ของทางแบรนด์เราอยู่แล้วครับผู้ชายที่ดูแลตัวเองมุ่งมั่นตามหาความฝันพัฒนาตัวเองครับส่วนถ้าเกิดเป็นของเวทีเนี่ยเนื่องจากผมมีประสบการณ์เคยประกวดมาก่อนแล้วก็รู้จักเวทีนี้มา ดีพอนะครับ <laughs> ผมก็คิดว่าคนที่จะเป็นตัวแทนของเวทีนี้เนี่ยที่เจ้าของเวทีเขาจะเลือกเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ สามารถเป็น สื่อของประเทศไทยได้และ represent Thailand ออกไปได้ดีที่สุดมี รูปร่างที่ สามารถพอฟัดพอเหวี่ยงกับต่างประเทศได้แหละแต่ตรงนี้ผมไม่ได้โฟกัสเพราะว่าการประกวดเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปละเกณฑ์การประกวดก็คือว่าเราจะดูกันที่เสน่ห์ดูกันที่ความเป็นตัวของตัวเองมากกว่านะครับ ก็
ให้
รอดูวันตัดสิน
ให้ master แต่ละทีมออกมา present ว่าทีมของเราเป็นยังไงบ้างอาทีมมอสก่อน
ทุกทีม ว่า ของดีของเด็ดของพวกเราคืออะไรบ้างอะมอสเริ่มขายของเลย
อ่าของผมใช่ไหมครับ <laughs> จริงๆของดีของเด่นของผมคือทุกคน ตอนเนี้ยทุกคนเริ่มพัฒนาตัวเองแล้วเห็นศักยภาพมากขึ้น ก็เลยว่าทั้งทีมผมเด็ดทุกคนครับ
เออ
ช่วงล่างนี่เดินแบบสับแบบละเอียดบอกเลย
ช่วงล่างนี่คือตรงช่วงไหน ถ้ามอสปูมาอย่างนี้พี่ต้องต่อแล้วนะ
อ่า การเดินนะครับแบบการลงน้ำหนักแล้วแบบทำให้คนสนใจแล้วแบบมีพลัง
อ๋อ
จุกๆเลย
อ่า
ถึงว่าเดินเดินเข้ามาในโรงแรมเนี่ยเห็นต้นไม้ใบไม้ร่วงหมดเลย
เออ
ว่าทีมเขาเด็ดทุกคน
ใช่ครับ
อ่ะ ทีมของเรา อ่ะเชิญขิงได้เต็มที่เลย ขยับเข้ามา
ก็ทีมผมนะครับก็คือเด็กจะมีเสน่ห์เป็นของตัวเอง ซึ่งค่อนข้างตรงกับบริบทของเวที เขาต้องการผู้ชายที่มีเสน่ห์แล้วก็ comfortable ครับ เข้าถึงง่ายทำงานง่าย เป็นผู้ชายที่อาจจะไม่ได้หล่อ perfect มาก แต่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ สามารถเป็น sweetheart กับทุกคนได้เนี่ยครับ ซึ่งเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นแก่นที่เด็กทีมผมทุกคนมันมีทุกคนเลยครับ ซึ่งพูดผมกับเฟิร์สได้คุยกันว่ามันยากมากที่เราจะเล็งว่าใคร
ทุกคน
เออที่
attitude ที่
พากันใช่พากันช่วยกันเนี่ยครับ อันนี้เป็นอาจจะเป็นจุดเด่นของทีมดีวินครับ
แสดงว่าเล็งนะว่าทำมาฟาดฟันกับทีมเราได้
สู้ได้
ไม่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 ต้องต่อสู้เลยครับ
ไม่กลัวไม่กลัวเลยเหรอ
มันนำอยู่แล้วครับ
นำอยู่แล้วเด็กเด็กเขานี่ก็จะ
ทีมไม่ต้องประกวดแล้ว
เด็กในทีมเขาก็จะเดินเดินตาม master เขานะครับว่าทั้งสองท่านเนี่ยเป็นสายประกวดอยู่แล้ว
ใครไม่หวังไม่หวังครับ
มาถึงเวลาแล้วแบงค์
ระวังจะผิดหวังนะครับ
อ่าไม่คือทีมของเราเนาะดีวีสามก็อยู่เป็นครอบครัวครับเออเราเป็น
family
แข็งแรง
ทุกวันนี้
คุณพ่อคุณแม่และลูกอีกสิบคนเออไม่แต่จริงๆต้องบอกว่าทีมเราเนี่ยคือทุกคนเป็นทีมเวิร์กแล้วก็ทุกคน support กัน คือเรารู้แหละว่าเวที Mister International Thailand ท้ายสุดมีคนเดียว แต่ว่าทีมเราเราอยากให้ทุกคนเนี่ยจบไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะเป็น family แล้วก็เติบโตมากขึ้นได้ อันนี้คือคอนเซ็ปต์
แล้วเราก็แบบสามารถดึงน้องๆออกมาเป็นตัวของตัวเอง
ใช่
เข้าถึงง่าย ดูมีเสน่ห์น่ารัก
ถูกต้อง
อยากรู้จัก
ใช่ คือเราอยากให้ทุกคนน่ะเห็นเรารักทีมเรา รักในตัวน้องๆ แล้วก็เชียร์ในตัวน้องๆต่อ คืออาจจะไม่ได้ชนะ แต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าทุกคนอ่ะไม่ชนะ ต้องรอดู เออ แต่ว่าผลจะเป็นอย่างไร เราอยากให้ทุกคนน่ะติดตามน้องๆต่อไปครับ
มาถามคุณคุณบ่าวบ้างได้มาได้มา การประกวดในครั้งนี้ มีอะไรจะแนะนำน้องๆที่เข้าประกวดบ้าง
Bảo đã tham gia chương trình ờ, trong ba ngày này thì có lời khuyên như thế nào trong tất cả các chương trình của năm nay?
Ờ, trong quá trình tham gia của ba ngày hôm nay và đồng hành cùng các bạn ờ, qua những cái thử thách thì ờ, Bảo có một lời khuyên cho các bạn là các bạn hãy luôn giữ cho mình cái sự tự tin nhiều hơn ờ, và ờ, các bạn hãy giữ cho mình một cái năng lượng tích cực hơn thì ờ, các bạn sẽ sẽ có thể trở thành người chiến thắng của cuộc thi Mister International Thái Lan năm nay.
ค่ะก็สำหรับในฐานะรุ่นพี่อะค่ะเขาก็อยากมีคำแนะนำสำหรับผู้เข้าแข่งขันในปีนี้ค่ะ อย่างแรกเลยก็คืออยากให้มีความมั่นใจค่ะ ค่ะสิ่งแรกเลยค่ะ ก็คืออยากให้มีความมั่นใจสูงมากขึ้นนะคะ อย่างที่สองก็คืออยากให้มี energy แล้วก็มีพลังบวกมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะได้เป็นหนึ่งในผู้ชนะค่ะเช่นกันค่ะ
สุดท้ายคุณค่ะจากฝากการประกวดครั้งนี้ด้วย
ครับผมก็ขอฝากทุกคนนะครับสำหรับการประกวด Mister International Thailand ปีนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีวันที่เดินแฟชั่นชุดว่ายน้ำวันที่เดินแฟชั่นโชว์ แล้วก็วัน final จริงๆ ก็จะเป็นวันที่ หนึ่ง ตุลานะครับ ก็ฝากติดตามกันต่อไปว่าจะจัดที่ไหนเวลาไหนก็ฝากติดตามทางเพจ Mister International ได้ครับ แล้วก็ฝากเชียร์น้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณมาสเตอร์ทุกคนแล้วก็ขอบคุณพี่สื่อทุกคนด้วยนะครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ทีวีสองครับผม
สามค่ะ
เดี๋ยว
<laughs>